สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าเรือที่ชื่อว่า Admiral Gorshkov of the Fleet of the Soviet Union ซึ่งเป็นเรือฟริเกตเรือธงติดขีปนาวุธร่อนไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ของรัสเซียได้เดินทางถึงท่าเรือริชาร์ดเบย์ประเทศแอฟริกาใต้แล้วเพื่อจะเข้าร่วมการซ้อมรบกับแอฟริกาใต้และจีนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ โดยภารกิจซ้อมรบร่วมของทั้งสามประเทศนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นตรงกับวาระครบหนึ่งปีของการเปิดปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน แอฟริกาใต้ ชี้ว่าเป็นการซ้อมรบตามปกติแต่ทว่าเรียกเสียงวิจารณ์ในประเทศที่กลัวว่าการซ้อมรบร่วมดังกล่าวนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของแอฟริกาใต้กับชาติพันธมิตรตะวันตกก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนี้เรือรบกอตคอฟได้เดินทางออกจากรัสเซียตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้บรรทุกขีปนาวุธซิรคอนมีพิสัยยิงเนี่ยเก้าร้อยกิโลเมตรและเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่าทำให้ยากแก่การสกัดหรือว่าการป้องกันก่อนหน้านี้ในปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเรือรบกอตคอฟได้ทำการทดสอบความสามารถในการโจมตีในทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกมาแล้วเช่นเดียวกัน ความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับที่ผ่านมานั้นฝ่ายค้านแอฟริกาใต้นั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยจะพอใจรัฐบาลมากนักนะครับกับการที่รัฐบาลนั้นจะมีการซ้อมรบร่วมกับจีนแล้วก็ทางด้านรัสเซียเพราะมองว่าอาจจะสร้างความขัดแย้งและก็สร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกาก็เป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของทางด้านแอฟริกาใต้รวมถึงประเทศในยุโรปนะครับหลายฝ่ายนั้นก็มีความวิตกกังวลแต่ว่าในฝากฝั่งของแอฟริกาใต้นั้นก็ต้องบอกนะครับว่าพวกเขาเป็นชาติสมาชิกของกลุ่มบริกแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านรัสเซียและก็จีนโดยเฉพาะภายใต้รัฐบาลในปัจจุบันนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับสิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าการซ้อมรบครั้งนี้ของทางด้านแอฟริกาใต้นั้นก็เพื่อที่จะอาจใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองกับชาติตะวันตกเรื่องของผลประโยชน์ที่แอฟริกาใต้นั้นจะได้จากสหรัฐอเมริกาจะได้จากชาติในทวีปยุโรปนะครับก็รอดูความเคลื่อนไหวว่าเมื่อทั้งสามชาตินั้นเนี่ยมีการซ้อมรบร่วมกันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไรจากชาติตะวันตกที่เคยเป็นพันธมิตรเดิมของแอฟริกาใต้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ